ในยุคนี้จะมีวงไหนที่ประสบความสำเร็จเท่า BLACKPINK อีกหรือไม่ กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะไปพูดกันถึงเรื่องของความสำเร็จของ BLACKPINK นะฮะ โดยมีสมาชิกท่านหนึ่งนะฮะได้ตั้งหัวข้อถามนะครับผม สำหรับเรา BLACKPINK น่าจะเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่ดังแล้วประสบความสำเร็จที่สุดแล้วในยุคนี้ แบบออกอะไรมาคนก็สนใจ ออกเพลงอะไรมาคนก็ฟัง อย่างเพลงล่าสุดเราว่าเพลงก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมาก แต่วิวก็ดี อนาคตคิดว่าจะมีวงไหนที่ดังแบบ BLACKPINK แบบยอด IG YouTube วิวยอด sub แฟชั่นและทัวร์คอนต่างๆเท่า BLACKPINK บ้างนะฮะ ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นบ้างแล้วกันนะครับผม ความคิดเห็นที่หนึ่งนะได้ตอบกลับว่า การดังของ BLACKPINK คิดว่าเกินความคาดหมายของค่ายด้วยซ้ำ ปกติวง K-POP เขาจะต้องออกเพลงมาเพื่อเลี้ยงกระแส แต่ BLACKPINK เฮ้อจะมีวงไหนที่ออกเพลงมาแค่ปีละครั้ง ทัวร์คอนด้วย 13 เพลง 4 ปีเพิ่งมีอัลบั้มเต็ม น้องๆ อย่าหาทำนะฮะ ความคิดเห็นที่ 2 นะครับผม ตราบใดที่โลกยังหมุนอยู่ ตราบใดที่มนุษย์ยังไม่สูญพันธุ์ วัฏจักรนี้มันก็จะมีการผันเปลี่ยนไปตามช่วงเวลา ความคิดเห็นที่ 3 นะครับผม ตราบใดที่โลกยังสนใจ K-POP ก็คงจะมีทุกวงการ มีขาขึ้นขาลง มีศิลปินระดับตำนานหลายคน แต่เทียบกับคนในโลกก็มีไม่กี่คนที่เป็นตำนาน BLACKPINK ก็อาจจะกลายเป็นตำนานของ K-POP ไปเลยก็ได้ อีกความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับ อย่างที่เจ้าของกระทู้บอกเลย BLACKPINK ทำได้ดีที่สุดในยุคนี้ แต่ในอนาคตวงการ K-POP ต้องมีการพัฒนาอยู่แล้ว เหมือนที่ความสำเร็จของเกิร์ลกรุ๊ปบอยแบนด์ยุคนี้พัฒนามากขึ้นกว่ายุคก่อนๆ gen ก่อนๆ เมื่อมีการพัฒนามันก็คงจะมีวงที่ทำได้ดีมากขึ้น เพียงแต่นั้นมันเรื่องของอนาคต ส่วนตอนนี้ BLACKPINK เป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่ประสบความสำเร็จที่สุดของยุคนี้ นี่คือเรื่องของปัจจุบัน ความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับ K-POP มีความผันผวนสูงอยู่ 4-5 ปี วงยังมีความดังอยู่ หากทำตลาดออกมาเรื่อยๆ ส่วนตัวคิดว่าอนาคต new girl group ของ YG ในอนาคตมีโอกาส เพราะ YG มีความ fierce เรื่องการทำเพลงแนวสไตล์แบบ BLACKPINK แต่เวลานี้อย่าเพิ่งออกมานะ ขอเวลา BLACKPINK ทำตลาดไปอีกสัก 3-4 ปี ไปต่อกันอีกความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม ก็ต้องทำให้ได้ก่อนยุบวง นั่นหมายถึงว่าทุกวงมีเวลาจำกัดในการไปให้ถึงจุดที่ BLACKPINK ทำได้ อีกอย่างตอนนี้วง BLACKPINK ยังไม่ยุบวงกันไป นั่นก็หมายความว่าก็จะมีโอกาสทำสถิติไปเรื่อยๆนะฮะ ความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับ มีแน่นอนครับ แต่คิดว่าเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่ไม่ได้มาจาก K-POP แต่เป็นเกิร์ลกรุ๊ปอินเตอร์ ถ้าจาก K-POP มีแต่แค่มันยากมาก กี่ปีจะมีสักครั้งที่เปรี้ยงแบบนี้ วง BLACKPINK มันลงตัวไปซะทุกอย่าง 1. ความสวยของ member ที่เป็นเอกลักษณ์ 2. ความสามารถที่สุดในทุกด้าน รวมถึง inner และแฟชั่นด้วย ตัวเพลงที่ถูกใจทั้งอินเตอร์และเกาหลี ยุคโซเชียลที่กำลังบูมเข้าถึงได้ทุกคน จังหวะเวลาโชควาสนาที่เหมาะสม คือมันต้องมีส่วนผสมทุกอย่างที่ลงตัวพอดี ถึงทำให้วงหนึ่งดังแบบนี้ขึ้นมาได้นะฮะ ไปต่อก็ดีความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับ มีแน่นอน เพราะฉะนั้นเราก็เสพความสุขไว้ก็พอ ส่วนตัวผมมีความสุขเสมอที่ลิซ่าประสบความสำเร็จ ที่แน่ๆปัจจุบันและอนาคตข้างหน้า BLACKPINK จะเป็นวงที่ไอดอล K-POP ทั้งหลายฝันจะเป็น คือการได้ feat กับนักร้องระดับโลกไม่ได้อยู่แค่ในเกาหลี ในอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่ไม่นอน มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปได้หมด ทั้งแพลตฟอร์มต่างๆ ที่พัฒนาไปตามยุคสมัย คือตอนนี้สาวๆกำลังมีผลงานดีๆ ให้เราเสพ เราก็ควรจะทำมันให้เต็มที่ support ให้ถึงที่สุด ให้เป็นตำนานเล่าขานไปอีกรุ่นหลังๆ ว่าแม่แม่แบล็คพิงค์ได้สร้างความยิ่งใหญ่เกรียงไกรแค่ไหนในยุคนั้นนะฮะ ความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับผม สมมติใช้ YouTube เป็น KPI ก็ต้องข้ามเส้น 13.5 ล้านของ Little Mix และ Fifth Harmony ให้ได้ก่อนครับ นั่นคือกำแพงของเกิร์ลกรุ๊ปทั่วๆไป ที่เรียกว่าพอจะดังระดับโลกได้ BLACKPINK เองยังไม่หยุดโต เผลอๆกว่าจะหยุดโต Subscriber 60 ล้าน แซงจัสตินบีเบอร์ไปก่อนแล้ว ซึ่งนั่นเท่ากับว่าการจะล้ม BLACKPINK บนสเกล YouTube คุณต้องเป็นศิลปิน Subscriber อันดับหนึ่งของโลก ถ้าให้ศิลปินใดๆแซง BLACKPINK อาจทำได้ในอีก 5-10 ปี แต่ถ้าเจาะจงเกิร์ลกรุ๊ปผมว่ามีระดับ 20 ปีขึ้นไปครับ อีกความคิดเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม 20 ปีที่แล้วก็คงมีคนถามว่าจะมีเกิร์ลกรุ๊ปไหนทำได้แบบ Spice Girl วงนั้นเขาดังขนาดมีหนังโรงของตัวเองเลยนะ ถึงหนังจะห่วยก็เถอะนะฮะ อีกความคิดเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม ใจเย็นๆ BLACKPINK เพิ่งเริ่มเองนะครับ ในระดับโลก ถ้าเปรียบกับบันไดก็เพิ่งถึงชานพักยังไปได้อีกไกล ลองคิดดูว่าไม่มีโควิดจะขนาดไหน ป่านนี้เผลอๆกำลังเดินสายทัวร์โปรโมทเพลงไปทั่วโลกอยู่ละมั้ง ด้วยความสัมพันธ์แบบครอบครัวของเราสาว ผมว่าวงไม่น่าจะยุบง่ายๆ และในระดับโลกน่าจะไปได้ไกลมากๆ เพราะ fanbase หรือฐานแฟนคลับหนาแน่นไปทั่วโลก ใครๆก็อยากร่วมงานด้วยทั้งนั้น อีกความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับผม เป็นไปได้หมดแหละครับ และบอกไม่ได้ด้วยว่าเมื่อไหร่ แต่ไม่ง่ายที่จะทำได้แบบ BLACKPINK อย่างเมื่อก่อน EXO เนี่ยถือว่าดังสุดๆ แบบไร้เทียมทาน ไม่คิดว่าจะมี K-POP บอยแบนด์วงไหนทำได้ดีเท่าแล้ว แต่ก็ยังมี BTS ขึ้นมาจนได้ อยู่ในช่วงคาบเกี่ยวกันด้วยซ้ำ วงการ K-POP ขยายเติบโตขึ้นเรื่อยๆ สถิติมีไว้ทำลาย อาจจะเป็นวงที่เราไม่คาดคิดก็ได้นะฮะ อีกความคิดเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม ปกติวง K-POP เขาจะต้องออกเพลงมาเพื่อเลี้ยงกระแส แต่ BLACKPINK จะมีวงไหนที่ออกเพลงมาแค่ปีละครั้ง ทัวร์คอนด้วย 13 เพลง 4 ปี เพิ่งมีอัลบั้มเต็ม น้องๆอย่าหาทำ <laughs> มีศิลปินระดับตำนานหลายคน แต่เทียบกับคนในโลกก็มีไม่กี่คนที่เป็นตำนาน BLACKPINK ก็อาจจะกลายเป็นตำนานของ K-POP ก็ได้นะฮะ ความเห็นต่อไปเลยนะครับผม วงยังมีความดังอยู่หากทำตลาดออกมาเรื่อยๆ ส่วนตัวคิดว่าอนาคต New Girl Group ของ YG ในอนาคตก็มีโอกาส เพราะ YG มีความ fierce เรื่องการทำเพลงแนวสไตล์แบบ BLACKPINK ทุกวงมีเวลาจำกัดในการไปถึงจุดที่ BLACKPINK ทำได้ อีกอย่างตอนนี้วง BLACKPINK ยังไม่ยุบวง นั่นก็หมายความว่าก็จะมีโอกาสทำสถิติไปเรื่อยๆนะฮะ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ